ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว FC และโปรดิวเซอร์ทุกๆท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ คนเดินดินกรีดยางพารานะครับขอให้ทุกท่านเข้าวิเที่ยวแวะชมนะครับคลิปนี้กดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราเยอะๆนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวสวนมะม่วงหิมพานต์และไปดูโครงการที่รับซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยกันครับผมเชิญเข้าชมครับ
ถ้ามันไม่เป็นกับขาทุ่งกับทุ่งอะไรเพ่งขาทุ่ง
แต่นาพ้นนี่ไม่ตนาดเลยเนี่ย นาพ้นนี่เห็นตนาดเนาะ
โอ้ ลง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 เลยเหรอ แต่น้ำมันลงไวเลยลุง
เป็นไปลงไป
โอ้ยร้อยอ่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการเดินทางขึ้นดอยนะครับชมวิวทิวทัศน์และก็ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะเป็นหน้าแล้งนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมวิวทิวทัศน์ข้างๆทางไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วก็จะตัดภาพเข้าชมเลยนะครับผม
ปลาหลายเนาะภาคเหนือเนาะลุงเนาะหลายกว่าภาคใต้ หลายกว่าภาคใต้เนาะ
ใช่เป็นปลาผางอยู่
เออเออแม่นเนาะเขาถางมาแล้วเนาะ
ไปข้างหน้า เมื่อกี้เราผ่านมาอย่าง
ถางแล้ว
แล้ว
ไม่ได้จับภาพตรงนั้นมันขึ้นไปอีกรอบไม่ได้บอ
ไปก็เดียวแล้วแหละ อยากกินน้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวห่อน้ำมานำค่ะ
ใครที่จะปลูกสักนะครับศึกษาสักนิดหนึ่งนะครับศึกษาสักนิดหนึ่งถ้าเราจุดบ่อยต้นสักก็จะโตเร็วนะครับ ถ้าเราจุดบ่อยเกินไปก็ป่าไม้ก็จะจับเรานะครับสังเกตดูนะครับในการเรียนรู้นะครับเทคนิคในการปลูกสัก
เนี่ยก้า
เนี่ยกะ
ไก่โจเนี่ยเรียกไก่โจเนี่ย
เร็วเอาตังไปไว้ไหนหมดงาทุกอย่างนี่
เนี่ยโรงเล็กเนี่ยกำลังจะแปลงไง
เออนี่เนาะนี่มันจะแปลงลงเล็กขายเล็ก
นั่นแฮม รับซื้อหรือขาย
ขายเล็กมันน่าเอาเล็กมาขาย
โอ
ลูกเคยอะ
้ ดูเด้อพี่น้องเด้อใครชมช่องคนเดินดินกรีดยางพาราดูนี่ระดับพ่อเลี้ยงนี่แต่งตัวปอนๆนะนี่เห็นไหมนี่ <laughs> อายะ สวนมะม่วงหิมพานต์นะครับสวนมะม่วงหิมพานต์ผมก็เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ในป่าเนาะออกมาเนาะ อันนี้จ่อดอกออกผลแล้วนะครับจะได้รับผลแล้วเขาว่ากิโลหนึ่งประมาณยี่เนาะ250 ถึง 500ไหม แกบอกว่าแกจะขายนี่อยู่เด้อนี่เสาโทรศัพท์นี่ นะกำลังนี่พ่อเลี้ยงเจ้าของสวนนะนี่นะ นี่ปลูกมากี่ปีแล้ว
ได้หลายปีละ5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีได้รับผลไปกี่ครั้งแล้วนี่ครับ
โอ้โหก็มันได้หลายเนาะมันได้น้อยๆเนี่ยมันได้หลายตอนไหน
10-20 บาทเนาะ
เออ
10-20 บาทของเขานะประมาณ 2-3 ล้านเด้อ
<laughs>
<laughs> ไม่ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจเกี่ยวกับสวนมะม่วงหิมพานต์มาศึกษาหาความรู้หรือว่ามารับซื้อได้เด้อบ้านเมฆกระตอมอำเภอ วังชิ้นบ่
เอออำเภออุชิน
อำเภอวังชิ้นนะครับจังหวัดแพร่นะครับรหัสไปรษณีย์
54160
54160นะครับ เข้ามานะครับติดต่อพ่อเลี้ยงนานะครับหรือว่าทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพาราเป็นสื่อกลางให้เยอะหนอสื่อกลางทั้งยางพาราและก็พ่อเลี้ยงทุกๆคนที่เป็น FC ปกติเขา พ่อเลี้ยงท่านนะครับอายุเยอะแล้วนะครับวัยเกษียณนะครับท่านก็มาทำทางนู้นเป็น เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นที่สำหรับ เรือนของไก่ชนนะครับไก่ชนนะครับไก่ชนอย่างเดียวบ่
อืมไก่ชนอย่างเดียว
ทางนู้นจะว่าที่ลงที่ขายร้านเหล็กนะครับร้านเหล็กที่มีคุณภาพลึกๆแล้วธุรกิจของพ่อเลี้ยงไม่ใช่ของพ่อเลี้ยงเนาะ
เออ เออ
ของลูกเขยเนาะ
ลูกเขย
เป็นอะไรในขายอะไรนะ
ฮะ
ขาย
ขายเล็กโอ้โห
ถ้วยใส่น้ำยางด้วยใช่ไหม
เออถ้วยน้ำยางด้วยอืม
มีหลายขนาดเนาะ
เออหลายขนาดทุกรุ่น
พลาสติกเกรด A นะครับนำเข้าราคาถูกเป็นกันเองนะครับใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของได้เด้อราคานี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ถ้วยที่เราอยู่บ้านยังมีอยู่บ่
พุ่นน่ะที่สวนน่ะมีอยู่ที่บ้านพุ่นน่ะมีที่
ที่บ้านเขาเรียกมีบ่
มีเดี๋ยวบือเขาไปพุ่นหน่อย
เดี๋ยวเขามาโซตอนนั้นเดี๋ยวตัดเข้าคลิปโยนลิงก์ไปเลยเนาะ
อ่า เออเออก็ได้
ราคาประมาณ 6-7 บาทต่อ 1,500 2,000 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเราไปปะกันหรือเจอกันตรงนี้อันนี้เรียกเครื่องโขกไม้นะครับคิดเป็นยก ละเท่าไหร่ ยกละ 12,000หรือเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ นี่นะครับ ดูต้นสัก โอ้นี่ เฟอร์นิเจอร์พี่น้อง ไม้สักทองนะครับไม้สักทอง สวนพ่อเลี้ยงปลูกเอง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพ่อเลี้ยงเด้อนี่กินข้าวตอนกินข้าวเที่ยงเขาเรียกข้าวตอนเนาะ
อืม
กับบ้านคนเดินดินนะครับเนาะเดี๋ยวตัดไปที่บ้านพ่อเลี้ยงเนาะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเขาเรียกเครื่องสีมะม่วงใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นเจ้า
เครื่องสีมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อย่าเพิ่งใกล้แหมเตี้ยเด้อ
Maka apa?
พี่สมพร
นี่
ฮะ
เขารับซื้อเม็ดมะม่วงด้วย
รับซื้อเม็ดมะม่วงด้วย ได้นี่หมุนเร็วนี่หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็วนะครับ
นี่ละเมล็ดมันจะหมุน
หมุนเร็วนะครับ นี่เขาเรียกว่าเครื่องอบนะครับ
ทั่ว
หรือคั่วนะครับ
ทั่วเมล็ดมันเลยมันจะได้สีเดียวกันหมด ทั้งที่แตกหรือไม่แตก
อ๋อ
ประมาณ30 นาทีหรือว่า20 นาทีเราดูสีของมัน ถ้าสีมันได้ที่น้ำตาลแล้วก็เอาออกได้
ครับครับครับ โอ้ขอขอบคุณพ่อเลี้ยงจัดหนักเด้อเดี๋ยวผมตรวจสอบคลิปนะครับโดยการล่ำลานะครับเดี๋ยวก็จะตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าภาพชัดเจนไหมถ้าไม่ชัดเจนก็ค่อยถ่ายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือรับซื้อด้วยใช่ไหมพ่อเลี้ยง
รับซื้อด้วย
รับซื้อด้วยนะครับเป็นผลผลิตเกษตรกรรมอุตสาหกรรมครอบครัวนะครับ
เมล็ดมะม่วงหิมพานต์
เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อุตสาหกรรมครอบครัวนะครับทำเองขายเองรับซื้อเองนะครับ สำหรับเศรษฐกิจ
ไอตัวนั้น
ช่วงนี้
ตัวร่อนเยี่ยงมันคุณ
นั่นนะ
เป่าตัวเป่าตัวเป่า
อันนี้เนาะ อันนี้ตัวร่อนนะครับตัวร่อนยังติดตั้งไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ติดตั้งยังไม่เสร็จ
ติดตั้งยังไม่เสร็จตัวร่อนนะครับ
ตัวร่อนเยี่ยมัน
ก็จะเสร็จประมาณวันสองวันนะครับแป๊บเดียวนะครับ ก็คือวางปุ๊บต่อสายไฟใช้งานได้เลย
นี่ก็เอามาจากนู่น
ตัวนี้เพลงไหม
ไอ้ยังก็จังหวัดไอ้ยังไอ้ยมทูตปากแดงไอ้ยังจังหวัดตราด
ตัวนี้เพลง นี่นะ
ประมาณ20,000 กว่าหรือ30,000เนี่ย
ตัวนี้นะครับประมาณ 30,000รู้นี่ลูกนี้ก็ <laughs> พี่น้องเอ้ย นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านคนเดินดินนะครับที่ช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากติดตามเยอะๆนะครับก็ช่วยแชร์กันออกไปจะทิ้งเบอร์โทรและลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับของบ้านพ่อเลี้ยงนะครับของเจ้าของพ่อเลี้ยงนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ